วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันอีกแล้วนะครับ
ด้วย
สำหรับซีรีส์เกม Minecraft นะครับผม
แล้วด้วยอันติด
ติดอะไร
แต่จะอยู่ตั้งบน
มาเดี๋ยวพี่ขุดรูให้ มาพี่ขุดรูให้แล้ว ไม่นอน
ไหน
รูตรงเนี้ย
ว้าวอุ้ยเนี่ยจริงจัง
ตื้อ เอาบันไดมาให้พี่ด้วย
มันเงียบไม่ได้
พี่บอกว่า พี่บอกว่าไอ้บันไดมาเอามาไอ้ปี้ เยี่ยมเลย หิวไหม
เดี๋ยว
นอนมานอน
แต่แต่
นอนพี่ว่านอนไม่หิวนะ เราขอกินเหรอ
ของจริง
เดี๋ยวพี่ไปทำ เค เอฟ ซี มาให้หรือเปล่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดียวอันขอดูตั้งนกคน เออแปะเยอะเอ่ย อันขอปิดแป๊บ ลุงเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันลุงเข้าอ่ะ
ลุงไม่ได้เข้า ใช่ ลุงมันไม่เข้าไม่ได้หรอก
เดี๋ยวอันนั้นต้องต้อง เออต้องรอเรียนอยู่นานๆ เดียว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้เหี้ย
นนท์ก็วางหินเลย เห็นไหมนนท์ทำบ้านเราพังอ่ะ
ปิดไม่ได้อ่ะ เหี้ยมันมันเกิดไงอ่ะ
นนท์อยากทิ้งของใช่ไหมกดค้างนะแบบนี้ เห็นไหมนนท์ทิ้งก็ได้แล้ว นอนได้นอนได้แล้ว
นอนไงอ่ะ อย่าปลุกอย่าอย่าตื่นบึนมือแล้วตาแหววปลุกเดียวตาแหวว ตันนาลีวับ
บิ
ดำหมดชุดเลย
ไปทำงานได้แล้ว
เออ
เอาเหล็กมา นอนอยากไปทำงานไหม
อยากไปทำงาน
เยี่ยมไปกัน
เลี้ยวเคยได้รักกันไม่ไหนเชีย
ไม่ไปหรอกเรียนเหนื่อย ต้องไปดูแปะ
มันก็ไปนนเข้าไปเลี้ยงแพะนะห้ามตีแกะนะ ห้ามไปตีมันถ้าเกิดนนตีมันพี่จะเอาขวานไปทุบนน
เนี่ย เยี่ยมันคืออะไร
อ้าวนั่นคือไก่นะ
ไข่
ใช่
ไข่
ไก่มันออกเป็นไข่
อ่ะอันอัน ไข่เยี่ยวไข่
เยี่ยมไปเลย
แต่ยังไม่ได้ตีไข่เอง อย่าตรงนี้อันเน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  อย่าตรงนี้อันเน ไอ้ยะอันตราย
พี่ไปทำ เค เอฟ ซี ก่อน
แม่กัดกุ๊ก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 
เป็ดปมวิบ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 เป็ดปมหิบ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 พวก
และไอ้ปวดมองเงิน
หิวไหม
เหนียว
ตรงนี้หัวใจ
พี่ขอตัดขนแกะก่อนนะ
คนแกะ
ฮะ บอได้ไหม ปิ๊กปิ๊ก
เยี่ยคืออะไรอ่ะเนี่ย
พี่จะมาตัดขนแกะ
เออเร็ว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 มาดูนี่ใส่เสื้อดำนี่ใส่เสื้อดำใส่หนวดเร็วดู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 
ต้องย้อมสี
ดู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 
ไปเลยเอ็นจริงเลยนะ
นอนเร็วมากิน เค เอฟ ซี
ไหน ไหนเรา
อะไรเนี่ย นอนตามพี่มามากิน เค เอฟ ซี กัน
ไหนอยู่ไหน ว้าวอยู่บ้านที่นา
ดู อยู่ในนี้
ว้าว ว้าวเยี่ยไปก่อนนะ
ไปเอากิน ไปทำงานต่อ นี่ทำฟาร์มแล้วฟาร์มฟาร์มวัวฟาร์มน้ำเถา ควรทำฟาร์มวัวปอกน้ำเออ
ไม่อยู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 ่ไม่เยี่ยว
น้องสอง
เยี่ยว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 
<gasps> ไม่
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวตาเปล่า
อ่า coconut nut and the giant nut. If you eat too much, you get your belly fat. A coconut nut to the giant nut. If you eat too much, then the belly fat. เตอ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 เฮ้ยเตอ
เออเตอเตอเตอ บอกให้กูดีบไง เยี่ยวเยี่ยว เยี่ยวดอกคอกเปล่านะ มาอยู่ครับ เออเออมาครับมาครับมาครับ
ต่อยต่อยพี่อีกพี่จะฟันให้ตายเลยนะ
อย่านะครัว
ต่อยพี่อีกดิ
มันไม่ต่อยมันตัวของของไม่เอาไม่เอาเลย
ในสมองของเขาว่างเปล่า ดื้อใช่ไหมดื้อใช่ไหม เอาไข่ไปกินเอาไข่ไปกิน
เยี่ยมนะ
ออกไปเลย เอาไก่มาให้พี่เลย
เอาไป เอาไปเยี่ยว
นี่คือวิธีการ พี วี พี กันในน้ำนะครับ
แม่ แม่อันนั้น นั่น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 
เราจนภัยกันในดินแดนนี้
เอาอย่าอันนั้นเอาเอาเอาของมาด้วย
เรียวคุง กับ The Cursed Island เรียวคุงกับดินแดนต้องคำสาป จะต้องคำสาปหรอ ต้องการจับการต้องจัดการนนท์
ไป
หิวข้าวจัง มีข้าวอะไรฉันกินบ้าง
เดี๋ยวเพื่อนเรียอันนั้นเอาไปได้ไม่เดียว
มีแต่ขยะให้กินหรือ อาหารพระเจ้า อาหารอันนี้ไม่ทำให้มนุษย์หดอยากอีกแล้ว เราเป็นอิสระจากพระเจ้า เราต้องบินได้ ไม้ก็เขาสอนว่านะไม้ครับบินได้เหมือนกัน ย่า
ยังไงเยี่ยว
ย่า
ยังไงเยี่ยวอยู่ไหน
ย่า
ยา ไอ้ เอ้ยไอ้ก็ดื้อไอ้ก็ดื้อ
เสียงตกภาษา
ใครอยากเห็นผมฆ่านนบ้าง
คัดผมมันจะได้เทคัดผมคัดผมมันจะได้อีติงมันจะได้ไอ้เด้งมันเป็นนักสู้เด้
ดู
งมัน
จะได้เขียวมันเป็นนะสิ่ง
ไอ้เหี้ยมันเป็นนักสู้ มันมีรถมันก็วิ่ง
ให้ต้องให้พี่ทำสะพานให้นนท์อีกแล้วใช่ไหม
ทุกคน
นนท์ขึ้นมาตรงนี้
ต้องเรียกนนว่า
นนท์ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาเข้ามาขึ้นมา
ทุกคนต้องเรียกนนว่าสิงนน
เฮ้อ ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้นะ
ฮะ
นนท์ยืน นนท์ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ยืนตรงนั้นเดินอยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
อยู่ตรงนี้
คุยมาต้องนานแต่ไม่ได้คุย
อยู่ตรงนี้
นี่แต่ไม่ได้คุย
ตรงไหน
ข้างหลังอ่ะเนี่ย
ยายก็
เออเนี่ย ขึ้นมา
ไอ้เสียตังอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็รวยตังไปรวยรวยรวย
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ท่านนอนก็เดินมาทางนี้
ว้าวเดินได้ด้วย
โอ้โห อย่างนี้
ขึ้นมา
โอ้ยเอาผมไว้เนี่ยเคจัง เอาผมไว้ละ
ขา
ครับ
แปรงฟันยัง
มัน
แปรงฟัน
แม่ง
ครับแล้วก็สวัสดีวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ
คุยมาต้องนานแต่ไม่ได้คุยรอบนี้มัน
บ๊ายบาย